โอ๊ยทำไมรู้สึกเป็นคันไม้คันมืออะไรอย่างงี้
อะไรเป็นไรอ่ะ
เอ้าทายาไหมทายาไหม
ไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนั้นนะมันเหมือนแบบอยากจะแบบเขย่า
เป็นหิดเหรอฉันบอกแล้วใช่
ไม่ใช่
อุ้ย
ไหมว่าให้รักษาความสะอาดอะเธอเป็นหิดแล้วเห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่หิน
อี
ไม่ใช่
สกปรก
ไม่คือฉันอะจำได้ว่าก่อนหน้านี้ฉันเคยไปญี่ปุ่นแล้วฉันได้คีบตู้คีบแบบตึกตึกตักตักอะสนุกมากเลยเลยก็อยากคีบ
อ่า
อ๋อ
อีกไง
ที่เธอเป็นคนคีบตุ๊กตาขึ้นมาแล้วก็คือไม่เก็บกลับบ้านเลยสักตัวแล้วก็ต้องลำบากคนอื่นเก็บอะนะ
ไม่ เออ
อ๋
ใช่อย่างนั้นแหละ
อ
อ
ตอนนี้ก็เลยอ๋ยากทำแต่มันติดอยู่ในนี้ไม่รู้จะไปเล่นตรงไหนอะดิ
อ เดี๋ยวก่อนจะถามหน่อยคืออยากทำนี่คืออยากคีบมาทิ้ง
อยากคีบแบบคีบเฉยๆอะแค่อยากคีบอะ
อ๋อ คีบแค่คีบเฉยๆอ๋อ
แล้วเราทำไงอะ คือที่เนี่ยมันไม่มีตู้คีบด้วยดิอีเกียมันฉันมาอยู่ตั้งหลายปีแล้วฉันไม่เห็นมีตู้คีบสักตู้เลยอะ
เออ
โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยพวกเรามาสร้างตู้คีบเป็นร้านตู้คีบที่ใหญ่ที่สุดในอีเกียกันดีกว่าฉันบอกเลยนะว่าตู้คีบของฉันเนี่ยจะไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าจะมีของเล่นต่างๆมากมายแล้วก็จะมีพวกตู้กาชาด้วยไหมกาชาปองอะ
เออกาชาปองด้วยนะพี่กิตทำกาชาปองด้วยนะ
อ๋อดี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 
โอเคค่ะทุกคนถ้า
ตู้กระชับปอง
เฮ้ย
อย่างนั้นเนี่ยพวกเราทั้ง3คนนะคะวันนี้เราอยู่กัน3คนด้วยเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่ายาฮู
เนี่ย เฮ้ยฉันว่ามันทำยาวหน่อยดีกว่าพี่แจงถ้าอย่างนั้นอะ
อะไรหรอ
เนี่ยทางเข้า
อันนี้คือหน้าร้านเหรอนี่หน้าร้านป่ะ
สมมตินี่เข้ามาปุ๊บใช่ปะกาชาปองอยู่สองฝั่งเลยนะแล้วเข้ามาปุ๊บเจอตู้คีบโอ้โห
โอ
เอ้อ
โอ้โห ร้านใหญ่เลยวันเนี้ย
นี่ฉันได้แล้วตู้กาชา
เออเออเออ
เฮ้ยเหมือนอยู่
เหมือนเลย
แล้ว
ไอเทมที่สำคัญที่สุดของพวกเรา
อ่าฮะ
อะไร
นั่นก็คือชูกัน
ถูกกันผู้กัน
เอ้าขอโทษพี่กดคลิกขวาโดนปืน Jubjang
อ่ะ
ไม่แจงหยิบมาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
โอ
ส่วนใหญ่แล้วตู้กาชาเนี่ยมันจะเป็นสีอะไรอะ
้ สีไม่อันตู้กาชามันก็จะมีหลายสีนะสีฟ้าสีแดง
แดง เออฉันเอาสีแดงก่อนดีกว่า
ส่วนใหญ่สีขาวนะ
มันเยอะอยู่นะ เดี๋ยวหนูจะต้องเริ่มทำผนังนะ แต่รอบนี้หนูกะว่าจะทำให้มันมีแบบ คนมองเข้ามาได้ด้วยอ่ะ เออ อันนี้ตู้อะไรอ่ะ
ตู้กาชาฉันจะต้องมีลูกบอลมหาศาลแต่ว่า เอ๊ะลูกบอลมหาศาลเนี่ยถ้าสมมติฉันทำแล้ว น่าจะแหลกนะ
มันจะกระเด็นครับ
ก็สักตู้ละห้าลูกก็พอมั่ง
โอ้โหตู้น้อยเชีย
เออ
ก็ไม่ก็ตู้ปากกาชาส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เยอะไงเข้าใจปะ คนก็กดไปแล้วบ้างไงเราก็กดไปแล้วบ้าง
ก็ได้ เออโอเค โอเคสวยประมาณนี้แล้วกันนี่คือตู้กาชาตู้แรกของเราและ ตู้เดียว
ฮะ
ตู้เดียวพอเหรอตู้เดียวพอเดียวเลยนะ
มันน้อยไปไหม
พูดเล่นพูดเล่น ฉันพูดเล่น
ตกใจหมดเลย
แหมใจเย็นๆสิเอาสัก4ตู้พอไหม
ได้
ช่วยมันใช้ได้เลยล่ะในสิ่งที่ฉันทำ อันนี้เอาเป็นสีขาวนวลใย ตู้แดงแล้วก็ตู้ขาว แล้วก็ตู้สีน้ำเงิน ไม่เป็นไรหรอกช่วยกัน
เรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จ เรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จ
เอามีตั้ง 3คนวันเนี้ย
เออแล้วก็เอาสีเหลือง
ทำไมฝั่งนี้ไม่เหมือนฝั่งนู้น
โอเคเนี่ยแหละตู้กาชาปองของเรา
ไม่เป็นไรหรอกพี่กิต
สวย
เฮ้ย เหมือนอยู่นะ
เหมือนไหมเหมือนไหม
เอ้ยน่ารัก
เหมือนนะ
จริงๆฉันอยากกด B รัวๆโดยที่ ไม่ต้องให้มันติดกันมากฉันกะเอาเต็มตู้เลยอะ
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ครับเต็มตู้นะ
เนี่ยเอาประมาณนี้พอไหมกาชา
ไหน ได้เอาน้อยๆเดี๋ยวโอ้ยสวยเลยแค่นั้นพอละ
<laughs>
สวยๆแล้ว
เพราะเราคิดดูนะตู้คีบมันต้องมีตุ๊กตาในตู้อีกตู้ละประมาณ3ตัว
มากกว่านี้
รู้สึกที่เคยทำแล้วแหละที่สุดจะเป็นร้านพิซซ่า
ลูกกวาด
พิซซ่าด้วยตอนที่ทำตอนที่เสกเนื้ออะ
ร้านขนม ด้วยหนึ่ง
เฮ้ยพิซซ่าพี่ก็เคยมาทำด้วยนี่หว่า
<chuckles> อย่างแรก
พิซซ่าก็แหลก
ทั้งผักทั้งอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
กุ้งอ่ะอย่างแหลกเลย
กระจาย
เออ
กระจาย
ฉันนึกว่าเธอจะทำแบบว่าแบบกว้างหน่อยแบบอันเนี้ยสองฐานนะเดี๋ยวฉันทำเดี๋ยวฉันวางให้อย่างเงี้ยสองอัน
สองอันคือหนึ่งตู้เหรอ
ใช่สองอันคือหนึ่งตู้ฉันว่ากำลังพอดี
กระจกมันจะไม่สวยหรือเปล่า แต่ก็ต้องลองดูนะ
ไม่เธอเอาไอ้นี่ไงเอากระจกใช่ปะ หันเอาวางไว้ซ้ายฝั่งนี้กับขวาฝั่งนี้แค่นั้นส่วนตรงกลางเอาเป็นกระจกอื่น งงไหม
โอเคไม่งงละเข้าใจ
เออ
เข้าใจแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อยเธออยากให้ร้านเป็นสีอะไรเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนสีร้านทั้งร้านให้หมดเลย
เออสีอะไรดีอะ
ขาวแดงไหม
ฉันก็ไม่รู้อะก็ได้อะไซโตะ
ขาวแดงเหรอ
ถ้าอย่างนั้นเป็นขาวแดงแล้วกัน
ไดโตะหรือไซโตะ
ไม่ใช่ไตโตะเหรอ
ไม่เป็น
ใส่โตะ
S มันเป็น S ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
อ่าอุ้ยสวยนะเนี่ย หนูว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ
เป็นไงสวยไหม ได้อยู่
ได้อยู่นะเว้ยพี่กิตดูดิแล้วเราอย่างแจ่มมาก
สุดยอดป่ะล่ะพี่กำลังทำป้ายนี่
เฮ้ยพี่กิตไปทำตู้เร็ว
ปังเวอร์ ฉันบอกเลยนะว่าร้านของเรานั้นสวยมาก
อ่ะเดี๋ยวหนูค่อยคิดว่าหนูจะทำอะไรเป็นตัวปิดข้างหน้ามันเพราะว่ามันแค่กระจกปิดเอง
โอเคสวยมากส่วนตรงพื้นเนี่ยเธออยากให้พื้นมันเป็นสีอะไรหรอ
เปลี่ยนเลยฉันเชื่อใจในตัวทุกคนวู้ฮ
โอเคไดู้
้
ถ้าอย่างนั้นพื้นฉันจะเปลี่ยนเป็นสี ขาวแล้วกันเนาะเพราะว่ายังไงร้านตู้คีบที่เราไปเนี่ยขาวไหม
ข่าวอยู่นะ
คือ feel ของเขานะคะจะเป็นขาวแล้วก็เป็นแบบกระเบื้องอะ
อ่าได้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 
จังซี่จังซี่
เออ
โอเค เฮ้ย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 
อะไร <chuckles> ตกใจหมดเลย
ฉันรู้แล้ว
อะไร
คือปกติอะเวลาเราไปตามร้านตู้คีบใช่ปะ
อ่าฮะ
มันจะมีพวกตุ๊กตาต่างๆ แล้วสิ่งที่มันควรจะต้องมีก็คือ โต๊ะที่เอาไว้ใช้แลกของรางวัลไง
คือ
อ่า
แลกด้วยเหรอทำข้างหน้าเลย
เออ ได้ฉันจัดการให้
ได้ เดี๋ยวข้างในมันจะมีตู้แลกเงินอัตโนมัติด้วยเดี๋ยวทำให้หนึ่งตู้
โอเคได้เลย จัดไป
แต่ตอนนี้ขอทำตู้คีบก่อน
โอ
งานใหญ่อยู่นะเนี่ย
้สวยเธอมาดูดิตรงที่ได้รางวัลฉัน
ไหนดูสิ อุ้ยดีอ่ะดีมากเลิศเกิน
ดูก่อนว่าเอาของรางวัลใหญ่อะไรดี แต่ว่าการที่วางของรางวัลมันจะต้องมีเป็นฐานวาง ฉันรู้แล้วว่าฉันจะเอาอะไรเป็นรางวัลใหญ่ดีโฮ้ยดีเวอร์
อะไรอะตกใจหมดเลย
อันนี้คือของรางวัลใหญ่ เธอมาดูหน้าร้านแล้วกันนะ ฉันกำลังจะวางมันเดี๋ยวนี้
แล้วเลยเหรอคืออะไรอะของรางวัลใหญ่อะ
รางวัลใหญ่อันดับหนึ่งของเรานะคะ ก็คือนี่เลย
ไหนไหนพี่กิบไปดูกันไปดูกันตุ๊กตาพนักงานทองคำ
วู
อู้ อุ้ยต้องกี่ตั๋วเนี่ย
อุ้ย
10,000 ตั๋ว
โอ้หมื่นตัวเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้
เล่นหน้ามืดละ
<laughs> เล่นหน้าสั่นเลยเขาวางแผนมาอย่างดี
น่ารัก นี่ ฉันเอาไมโครเวฟมาเป็นรางวัลจริงด้วย ถ้าสมมติว่าใครคีบเฟอร์นิเจอร์ไหนมาได้นะคะ เราก็จะมีรางวัลให้แลกเป็นของรางวัลอันนั้นจริง ๆ ด้วยนะ แต่ว่าต้องแบบ คีบมาได้หลาย ๆ อัน สมมติว่าคีบเตียงมา10 อันอะเราจะให้เตียงคุณไปเลย
10 อัน
อันเดียวค่ะ
อ๋อ
เอาไปทำเยอะแยะก่อน
อ๋อ
อ๋อ
ฉันว่าตู้อะพอแล้ว
เป็น
เราไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้นะ
กระดาษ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 
ร้านของเราอะก็แบบใกล้แล้วเนาะ เพราะว่ามันทำได้แบบไวมากนะคะ เพราะว่ารอบนี้เราทำกัน3คนไง แล้วมันแบบไอเดียมันพุ่งกระฉูด รอบนี้เราก็เลยทำได้แบบค่อนข้างง่ายนะคะ เดี๋ยวขอตกแต่งแป๊บนึงแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูนะคะว่าร้านของเราเนี่ยจะสวยขนาดไหน
ใช่
เดี๋ยวมานะคะทุกคน
โอเคเลยครับ
A few moments later.
และในตอนนี้เป็นเวลาตอนตี 4กับร้านที่ได้เรียกว่าเป็นร้านตู้คีบตุ๊กตาที่ใหญ่ที่สุดในอีเกียของเรานั่นเองค่ะ
ครับ
วู้ฮู้
โอ้
ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเรานะคะ จะพาไปดูในร้านกันว่าในร้านของเราเนี่ยสวยขนาดไหน คือจะบอกว่า proud to present มากๆนะคะ เพราะว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากๆเลย แล้วบอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าไม่อยากให้ร้านนี้หายไปเลย แต่ทำยังไงได้ล่ะ เพราะว่าถ้าสมมติเราออกแบบนี้ไปก็ต้องหายไปอยู่ดี
อืม
อืม
นะ เสียดายมากๆ แต่ก็จะเก็บเป็นคลิปเอาไว้เป็นความทรงจำให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าเราทำสำเร็จแล้วนะคะ มาค่ะ เรามาดูหน้าร้านนะคะ หน้าร้านเนี่ยได้ไอเดียการตกแต่งร้านจากร้านตู้คีบจริงๆนะคะ นั่นก็คือไตโตะนั่นเอง เป็นสีขาวแดงด้วยนะ เวลาเราไปญี่ปุ่นทุกทีเนี่ย
ว้าว
ก็คือเราจะไปอยู่ร้านนี้บ่อยมากเลยเนาะปังเนาะ
ใช่แล้วเราก็จะไม่ออกมาจากร้านนี้จนกว่าเงินเราจะหมดนะคะ
ใช่ จังหวะเหรียญจะหมดจังหวะเงินจะ
กว่าจะหมดเลย
<chuckles>
หมดด้วยค่ะ แล้วก็หน้าร้านนะคะ จะเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่นะคะ แสดงให้เห็นว่าที่นี่มีของรางวัลดีๆเยอะแยะมากมายนะคะพอเดินเข้าไปร้านปุ๊บหันไปทางซ้ายนี่เลย
ว้าว
อันนี้เป็นตู้กาชาปองนะคะ
โอ้ my god
ที่คล้ายๆกับตู้หมากฝรั่งบ้านเรามากๆ แต่จริงๆแล้วมันเป็นตู้กาชาปองนะคะ ข้างล่างมีช่องใส่เหรียญด้วยเห็นปะ
เฮ้ยยังเหมือนนะดูดิ
โอ้ เออ ใส่เหรียญหมุนกิ๊ง ๆ ออกมานะ
เออ น่ารักอะ แล้วก็
อุ้ยน่ารักมาก
ด้านนี้นะคะ เป็นที่แลกของรางวัล ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เวลาเราเข้าไปเล่นนู่นนี่นั่นใช่ไหม เราได้ตุ๊กตาออกมาอาจจะเป็นตุ๊กตาตัวเล็ก
ครับ
เรามีที่แลกของรางวัลด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งจะเป็นตุ๊กตาที่ใหญ่กว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นหมีฉลาม
โอ้
หรือว่ารางวัลสูงสุดของเรานั่นก็คือ รางวัลตุ๊กตาทองคำเป็นตุ๊กตาพนักงานอีเกียนั่นเองค่ะ สวยมาก
โอ้โหแล้วคือดูแพงอ่ะอันนี้คือกี่แต้มเนี่ย
เงาแวบ
10,000 แต้ม
โอ้โฮ
โอ้10,000แต้มแล้วตุ๊กตาคีบหนึ่งตัวได้
1 แต้ม
หนึ่งแต้ม10,000ตัวเอ้ย
แต่
โอ้โฮ
ได้อยู่
ในร้านตอนนี้ก็คือตุ๊กตายังไม่ถึง10,000นะ ก็น่าจะประมาณ
มี 3-4 ตัว
ไม่ถึง 100 ด้วย
ไม่ถึง 100
เดี๋ยวเติมตลอดไงเติมตลอด
พอเราเข้ามาอันนี้ปางคืออะไรเนี่ย ทำที่นั่งด้วยเหรอ
อ้าวก็คือคนเนี่ยคีบเหนื่อยๆเนี่ยเขาก็มากดน้ำตรงนี้ใช่ไหมนี่มีตู้คือตู้น้ำตู้ขนมแล้วก็มานั่งกินได้ด้วยนี่
อ๋อ
อันนี้คืออะไร
ตู้กดเหรียญอยู่ตรงนี้
ที่ชั่งน้ำหนัก
ไม่ใช่ตู้กดเหรียญ
<laughs> ตู้เหรียญมี
อ๋อเหมือน
นี่นี่นี่
หลายตู้ซะด้วย
ที่ชั่งน้ำหนักจริง
ทุกคนฉัน proud and present อันนี้สุดๆเลยอันนี้คือสิ่งที่
เอาว่ะ
อะไรอะ
proud to present สุดๆนี่คือตู้คีบเฟอร์นิเจอร์อีเกียของแท้จากอีเกียต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
อ้อ
เหมือนที่ฉันบอกไปว่าถ้าสมมติว่าคุณคีบเตียงได้ทั้งหมด10เตียง คุณสามารถแลกเตียงในอีเกียของพวกเราได้เลย
อุ้ยแล้วดูพรมดิพรมเป็นแบบพรม
โอ้โฮ
signature อีเกียด้วยนะพรมที่ใช้เหยียบอยู่ตอนเนี้ย
แต่คุณแลกไปแล้ว
อะไร
ไม่ได้บอกว่าคุณจะเอาเตียงของเราออกไปได้นะ เพราะว่าทุกวันนี้เรายังหาทางออกเราไม่เจอเลย
<chuckles>
ใช่ เราอยู่ในนี้อยู่เลย
ก็เข้ามาเล่นได้แต่ก็อาจจะติดอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป
<chuckles>
ไปต่อดีกว่า
ต่อไป อันนี้เป็นตู้ของพี่กิต ตู้พี่กิตเป็นตู้ผลไม้ผลแอปเปิล อันนี้แอปเปิลจริงปะเนี่ย
แอปเปิลจริงครับ กินได้ ด้วย
อุ้ย
อุ้ยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือแบบว่าคีบฉ่ำ
เออ
ฉันอยากกินแอปเปิลนะ อุ้ยน่ากินจังเลย
เขาน่าจะหิว
แจงจะบอกว่าตอนแรกอะแจงก็จะหาคนที่แบบว่าเอามายืนเล่นตู้ แต่ว่าคือถ้าเขาเป็นนั่งอะแจงก็เลยเอาเก้าอี้ให้เขาซะเลย ก็เลยกลายเป็นนั่งคีบนะคะ ติดแกรมเวอร์
เออ
เออก็กลายเป็นคนติดแกรมไปเลยอันนี้คือตู้เกี๊ยวซ่าเหรอเนี่ย
ยอด ไม่ใช่ปลาแมวน้ำไงแมวน้ำ
แมวน้ำ เอาแล้ว
อ๋อ
แมวน้ำ
แจงไม่รู้ว่าพี่กิตเอาแมวน้ำไปแล้วแจงก็ไปเอาตู้แมวน้ำไปอีกตู้หนึ่งตรงนู้น
แมวน้ำ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร มี 2 ตู้ไง
เพราะว่ามีสองตู้
นี่ตู้ขนม ตู้ขนมก็มีของเราอะเดี๋ยวตู้พยาบาลนี่คืออะไรคะ
ขนมอันนี้ตู้อะไร
อ้าว เผื่อแบบคนหนี พนักงาน IKEA แล้วบาดเจ็บก็มาคีบเอา
อ๋อ
อุ้ยอันนี้สวยอันนี้เลิศ
<laughs> ไอเดียดี ไอเดียดีอันนี้ซ้ำนะ
ตบมือ
เพราะว่าตู้แมวน้ำตัวนู้นก็คือแบบว่าคนเล่นเยอะเกิน แจงก็เลยทำตู้แมวน้ำตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง
อา
ฮิตไงแมวน้ำฮิต
แล้วก็อันนี้ตู้ขนมเหมือนกัน เอ๊ะ ทำไมคนนี้ไม่เล่นล่ะ คือไม่อยากกินขนมเหรอ อยากกินครับ แต่ว่า ไม่ค่อยมีตังค์ งั้นคีบฟรีไปเลยค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้ตังค์หรอก เพราะว่าใช้ตังค์มาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเอาตังค์ไปทำอะไรอันนี้เรา
เออ เราจะไปใช้ยังไงเนาะ
สร้างร้านนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองตัณหาและความต้องการของพวกเราเอง ขอบคุณนะคะพี่ งั้นผมเล่นเลยละกันครับ
แต่ถ้าเกิดว่าน้องคีบไม่ได้ทางนู้นมีให้กดกินนะ
ไปกดกินเอา
<laughs> มีบริการขาย
นี่ โอ้โห ตุ๊กตาของเราเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตารูปคน รูปอะไรต่างๆนานา รูปฉลามก็มี รูปเพนกวินก็
น่ารักอ่ะ
อืม
มี โอ้โฮเพียบอุ๊ย
มีหมีด้วย
ตู้หมี อันนี้น่ารักแฮะของเยอะมาก แล้วฉันน่ะจะบอกว่าฉันชอบมากๆเลยนะสำหรับร้านเนี้ยเพราะว่ามันเป็นร้านที่แบบว่าเราคุ้นเคยกันมากๆเลยเนาะแล้วก็ยังไม่เคยเห็นใครทำด้วยมันน่ารักมากๆเลย
โอ้โฮถือว่าเหมือนนะ
จริงอันนี้สวยจริงๆนะแล้วก็คือข้างบนน่ะ
โอ้
ตัวที่เราใช้คีบอะเราใช้เป็นตัวของโคมไฟนะพอเราติดเข้าไปในตู้แล้วเนี่ยมันก็จะให้ความสว่างด้วยไม่ต้องติดไฟเพิ่มเลย
ใช่แล้ว
เขาเรียกว่าชิ้นเดียวสามารถใช้ได้2อย่างไง
ใช่
ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือนกันหรือเปล่านะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพวกเราก็ทำสำเร็จแล้วนะคะกับร้านตู้คีบที่เอามาเปิดแล้วยิ่งใหญ่ที่สุดในอีเกียนะคะเราภูมิใจแล้วก็พอใจมากๆเลยด้วยไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันไหมถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้จุ๊บแจงน้องปรางแล้วก็พี่กิตคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคืนนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ชอบอ่ะ I love ตู้คีบ
ฉัน ไม่อยากออกไปเลยอ่ะ
ฉันก็ไม่อยากออกเหมือนกันเสียดายเนาะ
เออ เสียดายอ่ะสวยมาก
เหมือนจริงเชียว